สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Saino Green มาแล้วนะคะ ช่วงนี้เริ่มมีไวรัสโคโรนาระบาดขึ้นมากันอีกรอบแล้วนะคะ ที่ประเทศไทยของเราหลายจังหวัดเลยกำลังแย่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกจังหวัดที่กำลังประสบภัยนี้อยู่ด้วยนะคะ ไซก็อยู่นครสวรรค์ค่ะ นครสวรรค์ก็เป็นแล้ว2คนนะคะนะวันนี้ค่ะ ก็เลยเริ่มมีการ เก็บตัวอยู่บ้านบ้างนะคะไม่จำเป็นก็ไม่ออกจากบ้านกันเนาะทุกคนค่ะ ก็ถ้าใครอยู่บ้านนะคะ มีเวลาว่าง วันนี้ไซจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ให้เรามาทำการนะคะ รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการปลูกผักกันนะคะ ก็รอบนี้ไซก็เลยมาทำคลิปสอนเพื่อนๆค่ะว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกผักหรือปลูกต้นไม้นะคะ เราจะเริ่มต้นอย่างไรสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะ นี่ไซก็จะมาแนะนำถึงการผสมดินค่ะ เราจะผสมดินเนี่ยเพาะเมล็ดกันยังไงเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นดินนะคะ ที่ใส่ไปขุดมาค่ะ จากเป็นหน้าดินนะคะ เป็นหน้าดินค่ะ ขุดมาจากใต้ต้นจามจุรีนะคะ เขาบอกกันว่าดินที่ใต้ต้นจามจุรีเนี่ยจะเป็นดินที่ดีนะคะ มันจะเป็นดินดิบอะค่ะ ถ้าเราเอามาเพาะปลูกเนี่ยเมล็ดก็จะงอกได้ง่ายนะคะ เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ดู ต้นจามจุรีนู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนู้น นู่นไกลมากๆเลยหลังบ้านไซนี่เองค่ะ เขาจะเป็นต้นใหญ่ๆเลยนะ ใบเขาร่วงเยอะมาก เราต้องไปคอยกวาดใบไว้ด้วยนะ เพราะใบเขาก็มีประโยชน์มาทำปุ๋ยหมักได้ค่ะ ดินใต้ต้นจามจุรีแบบนี้แหละค่ะ เป็นดินที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะใส่ปลาขุดไม้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ดินแบบนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเราเอามาเพาะปลูกเลยมันก็ได้ค่ะ เพาะเมล็ดเลยก็ได้ค่ะ เพาะเมล็ดผักไทยงอกง่ายนะคะ แต่ค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าแค่ดินอย่างเดียวแบบนี้นะคะ มันจะไม่เป็นผลดีต่อพืชผักของเราในอนาคตระยะยาวนะคะ ก็คือดินของเขาเนี่ยจะแน่นค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรดน้ำไปนานๆเห็นไหมคะ ดินจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จับตัวเป็นก้อนแข็ง ถ้าวันไหนเราไม่ได้รดน้ำนะเห็นไหม ดินก็จะแข็งมากๆเลย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องนำดินนะคะ ไปใส่ส่วนผสมอย่างอื่น เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยร่วนซุยขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวทรายทำให้ดูว่า เราจะต้องทำกันยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมีที่นะคะ จะเป็นกระมัง เป็นกระบะ หรือว่าจะเป็นถังก็ได้นะคะ พลาสติกค่ะ อ๋อฝุ่น ไว้เป็นที่สำหรับผสมดินนะคะ เทดินลงไปค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดินแห้งนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งขุดมาเลย ก็นี่นะคะ เราจะต้องมีนะคะ อย่างของไซก็ใช้เป็นกระมังนี่แหละค่ะ ไว้สำหรับผสมดินนะคะ มันจะได้ไม่เละเทะออกมาข้างนอกด้วยเนาะ เนี่ยนะคะ คือดินเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย ทีนี้เราก็ต้องมาเติมธาตุอาหารให้เขากับเติมว่าทำอะไรให้ดินเขาไม่แน่นนะคะ ให้ดินเขามีความไม่แน่น แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ ให้อากาศถ่ายเทโปร่งนั่นเองนะคะทำให้ดินโปร่งขึ้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยค่ะ วัตถุดิบสำคัญของไซก็คือใบก้ามปูหมักนะคะ อย่างที่บอกค่ะกวาดไว้ใต้ต้นจามจุรีเนี่ยค่ะ หรือว่าต้นก้ามปูที่เราเรียกกันนะคะ ใบไม้แห้งๆแบบนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อพืชผักของเราอย่างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หายากด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่ในเมืองนี้หายากนะคะ ต้องซื้อเอาค่ะ แต่นี้ไซมีอยู่ต้นหนึ่งก็เลยสบายเลยค่ะเพื่อนๆ กวาดกองๆไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำลดราดทุกวันค่ะ ให้ข้างล่างเห็นไหมคะ ข้างล่างเขาจะชื้นค่ะ ข้างล่างเขาจะมีความชื้นนะคะเพื่อนๆนี่ เราหมักทิ้งไว้แบบนี้สักเดือนหนึ่งนะคะ ใบเขาก็จะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลข้างบนนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยค่ะ แล้วก็มีความร่วนซุยมากขึ้นนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ขอบอกเลยว่าธาตุอาหารไนโตรเจนสูงมากๆเลยนะคะ คือถ้าใครมีใบก้ามปูสามารถใช้แทนปุ๋ยคอกได้เลยนะคะ เพราะว่าสารอาหารเขามีไนโตรเจนสูงเหมือนกับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวของเราเนี่ยแหละค่ะ โอเคนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะไปใช้ในการเพิ่มธาตุอาหารในดิน แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเลย ไม่มีจริงๆนะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีกันจริงๆเลยก็ให้ใช้แกลบค่ะ แต่ว่าแกลบเขา ก็จะหาซื้อเอานะคะ แกลบหรืออาจจะเป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ นี่ไซไม่มี2ตัวนั้นไซก็เลยจะใช้เป็นเนี่ยแหละค่ะใบก้ามปู เอามาบี้บี้แบบนี้นะคะ บี้เลยค่ะ บี้ให้ละเอียดอย่างเงี้ยเลยค่ะ เพราะว่าเขายุ่ยหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราหมักไว้นานแล้วนะคะ เนี่ยเขายุ่ยหมดจนเขาเป็นปุ๋ยเป็นดินเป็น ละเอียดแล้วอะค่ะ แบบเนี้ย อย่างนี้ก็คือเอาไปใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องหมักแล้วค่ะ เพราะว่าเย็นค่ะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเราเอามือลงไป แล้วมีความเย็นเกิดขึ้น เราไม่รู้สึกร้อนนั่นแหละค่ะ คือโอเคละเขาเซ็ตตัวแล้วเขาไม่หมักตัวเอง ไม่ทำให้ดินร้อน ว้ายคางคก โอ้ย อึ่งอ่าง โอ้ยตกใจหมดเลย นี่ ไอตัวแสบ ไออยู่ใต้ใบไม้ของฉัน ฉันก็ตกใจหมดเลย โอเคค่ะ นี่นะคะ โอ้โห จะวาย เอามาบี้แบบนี้ค่ะ เย็นค่ะ ถ้าเกิดว่าเย็นแล้วก็โอเคแล้วค่ะ แต่ถ้ายังร้อนๆอยู่เนี่ย เราต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้เขาหมักตัวจนเขาเย็นก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเขาจะไปทำให้ดินร้อนแล้ว รากพืชจะตายค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาอัตราส่วนการใช้ก็ดิน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ ใบก้ามปู1ส่วนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เอาแบบใต้ๆเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ ใบก้ามปู1ส่วนแล้วแต่นะเพื่อนๆมีอะไรทีนี้ไซจะใช้แค่ใบก้ามปูอย่างเดียว ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใบก้ามปูนี่ช่วยทำให้ดินโปร่งได้ด้วย แล้วก็เป็นธาตุอาหารหลักให้กับ ดินได้ด้วยนะคะ ได้2ต่อเลยได้2อย่าง แต่ถ้าเกิดเราใช้แกลบใช้ขุยมะพร้าวเนี่ย เราจะได้แต่ความโปร่งนะคะ เราจะ ไม่ได้ธาตุอาหารค่ะ เราอาจจะต้องเติมปุ๋ยคอก เข้าไปด้วยนะ เห็นไหมคะเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆล่างๆนี่เพื่อนๆดู เขาจะย่อยสลายเป็นดินเป็นปุ๋ยให้เราเลยค่ะ นี่ไซก็หมักไว้นานแล้วค่ะ 2-3 เดือนได้แล้ว แต่ไซไม่ได้เอาอะไรคลุมนะคะ ข้างบนเขาก็เลยจะแห้งๆ นี่นะคะ เดี๋ยวขอเตรียมไปให้พอดีกับเมื่อกี้ ที่เอาดินไป1กระมังเนาะ คุยข้างล่างหน่อย <laughs> โอ้ยไม่กล้าคุยมากแล้วกลัวเจอตัวอะไรอีก <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงี้แหละค่ะ สัตว์เขาก็ชอบมาอยู่ค่ะ ไอ้พวกอึ่งอ่างเนี่ยชอบอยู่ใต้นี้เพราะว่ามันเย็น นี่นะคะ เพื่อนๆ พอได้แบบนี้แล้วนะ เพื่อนก็เอามาเทรวมกับดินค่ะ นี่นะคะดินที่เราใส่ไว้ แล้วนี้เราก็เทใบก้ามปูลงไปค่ะ แล้วทำการผสมนะคะ เดี๋ยว ที่ตักอยู่ไหนเอ่ย มือเปื้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำงานสวนงานปลูกผักเนี่ยมือเราจะเปื้อนนะ แนะนำเพื่อนๆว่าให้ใส่ถุงมือได้นะคะ ใส่ถุงมือค่ะ นี่เอามา คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้ากับดินนะคะ งานสวนก็ต้องเปื้อนกันนิดนึงแหละเนาะ อันนี้คือสามารถนะคะใช้ไปปลูกต้นไม้ได้เลย ปลูกผักได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีธาตุอาหารในการเจริญเติบโตแล้วค่ะ จากใบก้ามปูนี่เอง เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าดินเนี่ยเขามีความโปร่งขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่น้ำมันก็จะไม่แน่นแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง ให้แน่นๆเลย เอ้ย ให้โปร่งๆหน่อย เดี๋ยวไปเอามาอีกหน่อย แล้วก็ อันนึงก็คือดินที่มีไนโตรเจนพวกนี้เราจะใช้ในเหมาะในการ เพาะเมล็ดกับ ให้เพื่อนๆปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าจะไม่เหมาะกับการนำไปชำกิ่งนะเพื่อนๆ ถ้าเอาไปชำกิ่งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าพอมันมีไนโตรเจนแล้วเนี่ย กิ่งไม้ก็จะสามารถดูดสารอาหารไปเลี้ยงตัวเองได้ เขาก็จะไม่แตกรากนั่นเองค่ะ แต่ถ้าการ ชำแบบไม่มีสารอาหารเขาจะรีบแตกรากออกมานะคะ นี่นะเพื่อนๆ ขยำเขานิดนึงค่ะ ให้เขามีความละเอียดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ผักที่ใส่จะปลูกก็เป็นผักไทยๆบ้านเรานะ เขาก็จะงอกง่ายนะ ไม่เหมือนผักสลัด ถ้าเป็นพวกผักสลัดพวกนี้เราจะต้องใช้ดินที่ละเอียดกว่านี้เราต้องร่อนก่อนนะคะ เขาถึงจะงอกเนาะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยสบายเลยผักบ้านเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ ตะขาบ มีสารพัดนะคะ ต้องระวังค่ะ สารพัดอย่างเลย นี่ก็ตะขาบลูกตะขาบค่ะ เพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะ ถึงบอกว่าบางทีก็ใส่ถุงมือก็ดีค่ะ โอเคค่ะ ได้มาแล้วนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นดินที่มีสารอาหารแล้วก็มีความโปร่งมากขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักกลับค่ะ เราจะเอาไปใส่ถาดเพาะกล้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะไม่ขึ้นไม่งอกก็ร่อนดินนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่นี้ไซเคยลองแล้วเขางอกนะคะ เราก็ปลูกกันแบบง่ายๆ ปลูกเท่าที่เรามีอุปกรณ์มีวัตถุดิบค่ะ แต่ถ้าเป็นผักสลัดก็อย่างที่บอกเนาะ อาจจะต้องร่อนดินนิดนึง ผักกาด ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า แบบเนี้ย ได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ มะระ ฟักทองนะคะ ปลูกจากเมล็ดนะ เพราะจากเมล็ดเนี่ย ต้นถั่วต้นอะไรขึ้นได้หมดค่ะ ป่ะ เราไปกันต่อ โอเคค่ะ นี่ก็คือโต๊ะทำงานของไซนะคะ สำหรับเพาะกล้านะ จะรกๆนิดนึงค่ะ งานสวนก็อย่างที่บอกนะคะ รกค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราผสมเสร็จแล้วใส่ถาดเพาะกล้านะคะ ดินก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดแล้วก็ ลงเมล็ดโรยได้เลยค่ะ ไว้ในที่ร่มสักคืนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เอา ออกให้ได้รับแสงค่ะ เขาก็จะได้งอกง่ายนะคะ นี่ถาดที่ทำก็เป็นถาดจากขวดนมแกลลอนนี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ใครที่มีซื้อนมให้ลูกทานเนาะ ขวดนมแกลลอนเป็นพลาสติกแบบนี้เอามาผ่าข้างบนออกแล้วก็ใช้เป็นที่เพาะกล้าได้นะคะ เพาะต้นกล้าผักค่ะ ตักใส่ไปแบบนี้นะเพื่อนๆ อย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวขอทำที่เหลือต่อให้เสร็จค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใส่ไว้เต็มหมดแล้วนะคะ เราก็มาดูค่ะ ข้างบนๆ ถ้าตรงไหนมีที่แบบเป็นดินเป็นก้อนๆอยู่นะคะ เก็บออกนิดนึงค่ะ แล้วใคร มีเวลาก็ร่อนได้นะคะ เก็บออกค่ะ อย่าให้มีแบบก้อนใหญ่ๆเกิน เพราะว่าถ้าเมล็ดเขาไปโดนตรงนี้เขาก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะ เก็บออกค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเอาน้ำ มาลด เพื่อให้ดินชุ่มชื้น แล้วเราก็เอาเมล็ดมาโรยได้เลยนะคะ เมล็ดเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าเทคนิคการเพาะ ผักจากเมล็ดก็คือเราต้องนำเมล็ดเนี่ยไปใส่ กระดาษทิชชู่ที่ชื้นๆก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ รอไว้ 2-3 วันให้เขางอกรากก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาโรยลงใส่ถาดเพาะกล้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ไซเอามาทำให้ดูเนี่ยคือในส่วนของการทำดินนะคะสำหรับเพาะ กล้าผักไทยนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำเมล็ดที่งอกรากแล้วนะคะ มาโรยลงบนนี้แล้วก็รดน้ำทุกวันได้เลยค่ะ จนเขาขึ้นใบ เลี้ยงออกมาแล้วก็ให้รับแดดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ โอเคเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือส่วนสำหรับการทำดินสำหรับเพาะกล้านะคะ เพื่อนๆย้อนไปดูคลิป หลังๆของไซได้นะ พวกวิธีการ บ่มเมล็ดให้งอกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยทำแบบนี้นะคะ เรานำเมล็ดมาโรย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 เลยนะคะ โรยใส่เลยค่ะ พอเขาขึ้นใบเลี้ยงมาแล้วก็ออกแดดนะ เดี๋ยวไซจะให้ดูว่าหลังจากนั้นเมล็ดเขาเติบโตเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเอาเหมือนจะ มีตัวอย่างเหลืออยู่นะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ที่ไซได้โรยเมล็ดไว้นะ อันนี้โดนแมลงกินนะคะ เพราะว่าพอแล้วค่ะ เซตนี้เอาลงเต็มถาดแล้ว ไม่มีพื้นที่เหลือแล้ว ก้อนเนี่ย ถ้าเราโรยเมล็ดไว้เห็นไหมคะ ผักเขาก็จะงอกขึ้นมาในถาดแบบนี้นะคะ เนี่ยโดนแมลงกินจนยอดหายไปหมดแล้ว แบบนี้ก็ไม่รู้จะแตกอีกหรือเปล่าเลย พอเราได้อย่างเงี้ยนะคะ พอต้นกล้าเริ่มขึ้น 2-3 ใบนะ เพื่อนๆ ก็เริ่มแยกเลยค่ะ แยกใส่ถุงเพาะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะเอาใส่ ถาด แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอามาใส่กล่องโฟมแบบนี้ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะก็อีกวิธีหนึ่งก็คือนำมาใส่นี่เลยค่ะถาดกระเบื้องแบบนี้นะคะ กระเบื้องรอนคู่ก็สามารถใส่ผักให้เจริญเติบโตได้เหมือนกันนะเพื่อนๆดูนิสัยเพิ่งทดลองทำได้มาน่าจะ2อาทิตย์ได้นะ แล้วก็ใส่ถาดหลุมค่ะถาดหลุมแบบนี้นะคะพอโตจากถาดหลุมก็เอามาขึ้นแปลงแบบนี้ ได้เลยนะเพื่อนๆนี่ค่ะ การปลูกผักไม่ยากเลยเห็นไหมคะ ทำกันได้ง่ายๆมีเวลาว่างช่วงนี้ใครอยู่บ้าน ใครต้องเก็บตัวอยู่บ้านแล้วนะคะก็เริ่มปลูกผักแบบนี้กันเถอะค่ะใช้เวลาไม่ถึง2เดือนนะคะเดือนครึ่งเราก็สามารถมีผักทานเป็นของตัวเองได้แถมยังเป็นผักปลอดสารพิษและทำด้วยฝีมือตัวเองนะคะภูมิใจอร่อยและมีความสุขค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ Saino Garden ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะคลิปนี้ยาวมากแล้วด้วยเดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจคลิปดีๆของไซสามารถย้อนดูได้เลยค่ะหรือสามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะคะว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ